อ่านี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ด่านหนองหลวงนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ <laughs> เต็นท์ก็ เป็นเต็นท์น้ำเลยครับ นอนเปียกทั้งคืน นี่พี่สิทธิ์นะครับ ก็ผู้ชำนาญการในการเดินป่านะครับ โอเค เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่ อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่พี่
ชั่วโมงนี้เนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่ชั่วโมงสัมภาษณ์แล้ว
เราแล้วครับ เป็นไร
เมื่อคืนเนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่การเดินหรือนอนในป่า
ครับผม
มันเป็นการล่องแพยาง
โอ้โหเลยครับอ๋อนี่เรามาพัดโต๊ะใช่ไหมพี่
น้ำตลอด แม่งไม่ปูกาวชีตน้ำก็ไม่เข้าปูกาวชีตน้ำดันมาอยู่บนกาวชีต
เอ้ยโอเคครับผมขอบคุณครับ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ ทุกคนตื่นมาเฮฮา เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่อีทวงไฟครับ
โอ้โหคืนร้องเพลงกับน้ำฝนทั้งคืนเลยครับ เปียกทั้งคืนครับ
แปลว่าแต่งเพลงได้สักเพลงใช่ไหมพี่ ไม่เหมือนผมเลยนะ เป็นไงบ้างครับได้นอนไหมครับ
มาแล้วอยู่ในน้ำเหมือนเดิม ไม่ได้นอนนอกน้ำเลย
โอ้ ตื่นมาก็มาดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงตอนเช้า อันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิงตัวเล็กนะ อันนี้คือตัวใหญ่ ข้างในก็มีน้ำขังอยู่ มากมันจะเป็น หม้อข้าวหม้อแกงลิงที่เห็นก็จะเป็นกลุ่มๆนะ อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะ นี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ
นี่ไม่เหมาะกับการเดินป่าให้ดูนะ
อันนี้
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลยชีวิต
จะไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมพี่ นี่ก็แคมป์นะครับ แคมป์ก็โดนพายุฝนถล่มเมื่อคืนนะครับ ทุกเต็นท์นะ เปียกเกือบหมดเลย ยามเช้าก็จะมีแต่หมอกนะ โอ้ยมือสั่น อันนี้
อ้าวออกจากเรือนไปซะแล้ว
พี่กันเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
โอ้นอนเตียงน้ำเลยครับ
นอนเตียงน้ำเหมือนกันเลยครับ
พี่แอ๋วนะครับ
อยากออกมาคุยด้วยแล้วแต่ออกมาไม่ได้ฝนมันก็ตก
three two one ขออีกทีครับพี่แอ๋วครับ
ตอนนี้ก็ยามเช้าก็มีกาแฟขนมปังนะครับ พอลองท้องไปก่อน อันนี้ป๋าเทพทำอะไรครับป๋าเทพ
เทกระชงกาแฟครับ
ชงกาแฟ
ใช้ช็อตเนี้ยครับเมื่อคืน
อืม
ช็อตนี้ทำอะไร
แก้วนี้กี่แก้ว
น้ำออกจากเต็นท์ เช้านี้ก็เลยใช้ชงกาแฟต่อเลย
ตาจะหวานไปหน่อยนะเพราะว่า
ตอนนี้ผมกำลังถ่ายทำสารคดีสองโลก <laughs> อ่า
เปียกน้ำไปเลย
อ่า
ทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
ถ่ายอะไรครับวิดีโอ
เมื่อคืนน่ะน้ำนองเชียว
ตอนนี้ก็เช้าวันที่สองนะครับ ก็กำลังทอดทอดปลาทีอยู่นะครับ ไม่ใช่ปลาทูปลาทีมันสามตัว เป็นไงครับเมื่อคืน
ไม่ได้
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน น้ำนอง
เย็นดี เฮ้ยแต่เมื่อคืนผมฝันแปลกๆฝันว่าหัดว่ายน้ำอยู่
ไม่ใช่ว่าบอกว่าฝันเปียก
อุ้ยเอาเปียกจริง
เมื่อคืนฝันเปียกทั้งคืนเลย ยาย
เอากรอบๆเลยพี่
ผมว่ากลับจากบาลาฮาราเข้าร้านซ่อมเลย เสียไปสองพันเอามาขายไม่ได้
ไม่ตอนแรกผมก็นึกว่าพี่ใส่ถุงดำไว้นึกว่าใส่โอ้ถ้าพี่ไม่ใส่ มันแย่เหมือนกันนะพี่นะเพราะไงฝนมันต้องตกอยู่แล้วอะ
ไม่เปลี่ยนมันซ่อมมาให้
เตือนคนอื่นทั้งหมดเลยนะว่า
แพ็คคือ
หน้า คือ
ที่แรกผมกะว่าจะมาแพ็คก่อนเนี่ย
นี่ก็ได้เวลาอาหารเช้านะครับ ก็ จะเป็นผัดผักนะ มีน้ำพริกนะ นี่มีปลาทูทอดนะครับน้ำพริกกะปิด้วยโอ้แกงจืดเยอะเลย
อร่อยอ่ะไม่เค็มด้วย
ปลาทูไม่เค็มนะครับ ถอยหลังถอยหลัง โอเคก็โต๊ะอาหารเช้าวันนี้ก็ เป็นวิว ทะเลหมอกกับสายฝนและก็ทุ่งเปาะภูนะครับ โอเค เป็น เป็นบรรยากาศอาหารเช้าที่ หรูเลิศอลังการ